เรียบร้อยครับคนนี้ก็ here we go แล้วสำหรับคิมมินแจกับเสือใต้บาเยิร์นครับคุยกันฉลุยนะรอมาตรวจร่างกายอย่างเดียวแล้วก็จ่ายค่าฉีกสัญญานะครับมาตามกันหน่อยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับคิมมินแจกองหลังเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรอจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณห้าสิบล้านยูโรให้กับนาโปลีนะครับ คิมมินแจในวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้ประเดิมฤดูกาลแรกในอิตาลีเป็นกำลังช่วยให้กับนาโปลีคว้าแชมป์ลีกและฟอร์มของเขาก็เข้าตาเสือใต้บาเยิร์นเริ่มต้นเจรจามาหลายสัปดาห์จนตอนนี้ก็บรรลุกันแล้วปรากฏชื่อของแมนยูแมนซิตี้รวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงไงถูกโยงเหมือนกันแต่ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับเมื่อวานนี้ครับในที่สุดบาเยิร์นก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกับคิมมินแจได้แบบสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับเตรียมเซ็นสัญญากันเป็นเวลาห้าปีเราต้องบอกว่าอดีตแข้งเฟเนบาเช่อย่างคิมมินแจมีสัญญาเดิมที่นาโปลีถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาราว ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งจะบังคับใช้ในช่วงต้นเดือนหน้าหรือว่าเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็บาเยิร์นเหลือแค่รอจ่ายเงินจำนวนนี้แค่นั้นเองขณะนี้คิมมินแจใกล้เสร็จจากการฝึกทหารที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วนะครับหลังจากนั้นจะเดินทางกลับมาที่ยุโรปเตรียมตรวจร่างกายซบกับบาเยิร์นมิวนิกนะโอ้โหก็ยินดีด้วยนะครับตอนนี้บาเยิร์นกำลังจะได้ตัวคิมมินแจแบบเต็มคาราเบลแล้วนะครับค่าฉีกสัญญาประมาณห้าสิบล้านยูโรนะที่จะต้องจ่ายให้กับนาโปลีเดี๋ยวรอชูเสื้อได้เลยนะครับมาตรวจร่างกายก่อนอีกแป๊บหนึ่งนะครับต้นเดือนหน้าก็ใกล้จะถึงแล้วด้วย